มาตัดสินกันด้วยกฎของกลุ่มมันดีกว่า ไปตัดสินที่สนาม ไปลุก
พวกเราความไฟใช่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  ไปไป
ลบลบลบ
ได้สวยไป เอาละ เอานะ เอานะพร้อม พร้อมแล้วลุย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  เตอร์
คำเตือน คลิปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 13 ปีขึ้นไป เป็นคลิปที่อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 13 ปีควรได้รับคำแนะนำ
สำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ได้กดติดตาม อย่าลืมกดติดตามที่ตรงนี้ และกระดิ่งแจ้งเตือนตรงนี้ และตรงนี้ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรา
สรุปโครงงานนี่เอาไงดีเนี่ย เราจะเลือกอันไหน อันนี้ดีกว่าไหมเอาตรงนะเนี่ย ที่กดเจออัตโนมัติอ่ะ มันก็ดีนะเว้ย
โควิดด้วย
คิดดูนะ ถ้าเกิดเราทำอันนี้ใช่ไหมโครงงานเนี้ย คนอื่นก็ได้ใช้ของเรานะ เนี่ย เราคิดว่าอันนี้เป็นประโยชน์นะ เราว่านะ อันเนี้ยมันเป็นประโยชน์กว่านะ
เฮ้ย ไม่เราว่านี้ดีกว่า เนี่ยนะ มันคือแปรงลบกระดานอัตโนมัติ
เราว่านะถ้าทำไปอ่ะครูน่าจะได้ใช้มากกว่า
แล้วว่าน่าจะได้คะแนนมากกว่าด้วย เพราะว่าครูก็ใช้เหมือนกัน
เฮ้ย แต่นั้นอ่ะครูก็แค่ได้ใช้เปล่า แต่อันเนี้ยนะ เนี่ยใช้ได้กับทั้งโรงเรียนเลยนะเผลอๆอ่ะผอ.ก็ใช้ด้วยเนี่ย ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ใช่ไหม
ใช่
เออ ใช่ไหม
ใช่
ขอบคุณมาก ใช่ไหม
ใช่ เฮ้ย นายคิดดูนะ ผอ.ไม่ให้คะแนนเรานะ ครูต้องหักแค่คะแนนเรา
รวมของคนทั้งโรงเรียนด้วย เขาก็ไม่ได้ให้เรานะ
แล้วก็ว่างั้นแหละ
ใช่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  เฮ้ย เดี๋ยวก่อน พวกอยู่ทีมใครเนี่ย
อ๋อไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่รู้แหละแต่ว่าโครงงานแปลงลบกระดานของเราดีกว่า
เฮ้ย แต่เราว่านะเว้ยโครงงานนี้ดีกว่า ให้กลุ่มเราทำนี้ดีกว่า
ใช่ใช่ทั้งแปด
ทำนี้ดีกว่าเชื่อดิอันนี้ดีกว่า
พวกนายอะทะเลาะกันเป็นชั่วโมงแล้ว สรุปมันก็ไม่ได้สักที สรุปจะเอาของใครก็ไม่ได้ งั้นเรามาสรุปแบบประชาธิปไตยดีกว่า
ใช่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 
มา งั้นเรามาเริ่มตัดสินเลยดีกว่า ใครเอาไปลบกระดานยกมือ อ้าว แล้วใครเลือกที่กดเจโรมันยกมือ เฮ้ย เลือกกันไม่ได้อยู่ดี งั้นเอางี้ มาตัดสินกันด้วยกฎของกลุ่มมันดีกว่า ไปตัดสินที่สนาม ไปลุก เอาล่ะ ในเมื่อเราตัดสินกันไม่ได้ เราต้องทำตามกฎของกลุ่ม เราต้องมาเล่นเกมกัน เพื่อหาฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่ชนะ ให้สามารถทำโครงงานนั้นได้ เกมที่เราจะมาแข่งกันนี้ก็คือลูกโป่งน้ำ นี่ โอ้ยหนักจังเลย กติกาก็คือ ให้แต่ละทีมปาลูกโป่งใส่กัน ทีมไหนออกจนหมดก่อน เป็นฝ่ายแพ้ ฝ่ายที่ชนะ เราจะเลือกทำโครงงานนั้น เข้าใจนะ ไป เริ่ม เอา
มานี่เลยแผนเรา เราจะปาไปเลย เราจะปาใส่อย่างเดียวเข้าใจไหม
ใช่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 
โอเค นั่นแหละพอเราปาใส่ใช่ไหมมันต้องมีสักลูกหนึ่งอะที่โดนมันอะพอโดนมาใช่ไหมมันก็จะโดนออกแล้วมันก็จะออกจากเกมไปใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
นี่แหละนี่เราก็ชนะใช่ไหม
ใช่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 
สุดยอดจะไปรอดไม่ในทีมเรา ได้อยู่แล้วใช่ไหม
ใช่
จับมือ ใช่
ใช่
ใช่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  ใช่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 ชนะแน่
เดี๋ยวเราเป็นคนล่อให้โอเคปะ
โอเคเดี๋ยวเราปา
แล้วก็รอปาเลยนะ
โอเค
แต่จริงๆเราก็นั่งเฉยๆก็น่าจะชนะแล้วนะ
โอ้โห คนเราเก่งด้วยอ่ะ
กลุ่มนู้นแลดูไม่มีฤทธิ์เดช
แล้วปาแม่นด้วยอ่ะจริง
จริง
เอาพร้อมกันหรือยัง เอาเริ่ม โคตรมัน
ทีมนู้นมันปาเราไม่หยุดเลยวะเราต้องระวังนะไม่งั้นเราโดนแน่
ปารัวๆเลย
เฮ้ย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  เฮ้ย
พวกเราคว้างไป ใช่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  ไปไป
เฮ้ยฝั่งนู้นแม่งปาไม่หยุดเลยวะ
ดู
เราต้องมี item ลับแล้วล่ะ
ใช้เลย กินสักที
ตัวเลยฟังตัว
พังตัวเฮ้ย
พังตัวเฮ้ย
ไม่เอาคือเราเพื่อน
โอ้ยโดนแล้ว
ไม่นะจ้าเพื่อน แย่แล้ว เราหายไปคนนึง ทำไมต่อดีอะเราต้องสู้ต่อใช่ไหม
ใช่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 
โอเค ไป
เฮ้ยเราเก็บได้คนนึงชนะแน่
หรือมันเหลือสองคนเอง
ชนะแน่
อีกนิดเดียว
ฟังเลย
เตอร์เราเหลือกันสองคนเราต้องไม่ยอมแพ้นะ
ใช่
ใช่
ยอมแพ้
โอเค สู้อย่างน้อยเราต้องเก็บให้มันได้คนนึงอะ
ใช่
ไป เราต้องบอมนะเตอร์ ใช่ไหม
ใช่เลย
ไปเอาเลยนะ
เฮ้ยเพื่อน โดนแล้วลา
เพื่อน
เพื่อน
ก่อนเพื่อน
ผมไม่นะเพื่อน
เพื่อนโอ้โหมันเอาคืนเราแล้วเนี่ยเห็นไหมเนี่ยโอ้โห
โอ้ เราเหลือสองเข้ากันแล้วเพื่อน
เฮ้ยเพื่อนไปก่อนเพื่อน
ไม่ได้เลยเพื่อน เราต้องสู้
จะไปเพื่อน
ถึงเราจะเหลือสองแต่เราก็ต้องชนะ
จะไปเพื่อน
เพื่อโครงการของเรา ลุยเลย
ไปเพื่อน
มาเราเก็บมาได้คนหนึ่งแล้ว <laughs> เอาล่ะทีนี้นะแต่ไปตาเราบ้างเราก็มีนี่ไอเทมลับของเรา มา ไปเลยเพื่อนนี่ฟังแผนก่อนนะก็คือแต่พอจุดแล้วใช่ไหมพูควันออกปุ๊บเราจะพรางตัวแล้วนายก็วิ่งเข้าไปเลยนะเข้าใจไหมใช่ไหม
ได้ ใช่
สวยไป เอาละ พร้อมนะ พร้อมนะพร้อม พร้อมแล้วลุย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 
เฮ้ยเหลือคนเดียวแล้วทำไงเนี่ยเพื่อน
ลาก่อนเพื่อน
โอ้ไม่นะเพื่อน เพื่อนจะทิ้งเราไปไม่ได้เพื่อน เพื่อนทำไงดี เราต้องเอาคืน
เตอร์ เราเก็บมาได้คนหนึ่งแล้ว ใช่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  ใช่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  เตอร์ก็แตกแล้วเหลือเราคนเดียว ให้ตายเถอะเราต้องสู้เพื่อเตอร์ เราจะไม่ลืมการเสียสละครั้งนี้ของเตอร์ เตอร์ เราต้องสู้
เอ้าตอนนี้เรา1-1แล้วเริ่มชิงกันแล้วนะสู้นะทุกคนใช่ไหม เอ๊ะ จะรู้แพ้รู้ชนะกันเอาเลย มันอยู่คนเดียวเลยโคตรเฟี้ยว โคตรมัน พังแล้วพังแล้ว ชนะ รอแล้ว
เฮ้ย
อ้าวผลการแข่งขันเสร็จสิ้นแล้ว เสมอ
โอ้
ใคร
แล้วโครงงานใครจะได้ทำ
ทำ ครับ
แล้วสรุปเราทำโครงงานอะไรเนี่ย
เอาหยุด เอางี้เอาทั้งสองโครงงานอะมารวมกันเลย กลายเป็น ที่ลบกระดานกดเจลล้างมือ
เดี๋ยว
นี่นะฮะคือการสามัคคีของกลุ่มเรา เราไม่น่าทะเลาะกันเลย เปลืองลูกโป่งน้ำมาก
โอเคงั้นเราไปทำโครงงานกันดีกว่าไปทำโครงงานกัน ไป